มา มา reaction ตัวอย่างภาพยนตร์หนังไทยเรื่องใหม่จาก จี ดี เอช นะฮะ กับเรื่องอ้ายคนหล่อลวงครับผม ก็หลังจากห่างหายไปนานมากนะครับสำหรับภาพยนตร์จากทางค่ายนี้นะ เรียกได้ว่าเกือบจะปีนึงเลยนะครับ เรื่องล่าสุดที่จำได้เนี่ยก็ How to ทิ้งเลยนะ ตั้งแต่ธันวาปีที่แล้วนี่จะครบรอบปีแล้วเพิ่งจะมีหนังนะครับสำหรับ จี ดี เอช ก็ด้วยวิกฤตการณ์โควิดนะ ใครๆก็ไม่อยากจะสร้างหนังในช่วงนี้นะครับ ก็ต้องเข้าใจกัน แต่หลังจากนี้เนี่ยโอ้โห เหลือบไปดูโปรแกรมที่ทาง จี ดี เอช วางไว้นี่ต้องบอกว่ามาเยอะเลยเหมือนกันนะครับ สี่ห้า เรื่องเลย จัดกันมาให้แบบจุใจเลยแหละครับ แล้วเรื่องนี้ก็เป็นเหมือนเรื่องเปิดหัวนะ ได้นักแสดงดังๆมาเพียบเลยนะครับ เห็นกันแล้วใช่ไหมโปสเตอร์เนี่ย คงจะเรียกคนเข้าไปดูหนังในโรงได้มากขึ้นนะครับ ในรอบปีนี้นะยังไงก็แล้วแต่เรามาดูตัวอย่างเต็มมันก่อนแล้วกันนะครับ เป็น Official Trailer เลยไม่ใช่ teaser เลยนะ เพราะว่าหนังก็ใกล้ฉายแล้วนะครับ หนังจะฉาย สาม ธันวานี้แล้ว ว่าจะมีความน่าดูขนาดไหนนะครับ หนังเนี่ยเป็นแนว romance comedy ตามถนัดของ จี ดี เอช ด้วยนะครับอ่าไปลองไปดูกันก่อนแล้วกันครับ เอาพร้อมแล้วพร้อมแล้วหนึ่ง สอง สาม
อาชีพอย่างผมมันต้องหล่อ ทั้งนอกเครื่องแบบและในเครื่องแบบ
อ้าว อยู่เลยทุกคน
หล่อจริงๆนะเดช
ผมไม่ใช่ตำรวจ ไม่ใช่นักสืบ แต่ผมเป็น นักต้มตุ๋น
นักต้มตุ๋น
พี่ชื่ออะไรอ่ะ
Power
ชื่อจริงเหรอ
หน้าตาซ่าๆแบบเนี้ยลูกค้าผมเอง
พกอาวุธมาหรือเปล่า ชูมือยกชายเสื้อขึ้น สูงอีก
เนี่ยมันสีเห็นหัวนมแล้วเนี่ย
<laughs> โอ้มีโชว์ซิกแพคด้วยวรา
เพี้ยนปะเนี่ยฮะ
เข้าเรื่องเลยแล้วกัน โดนลูกหนี้เบี้ยวหนี้อ่ะ
ลูกหนี้เป็นใคร
แฟนเก่าฉันเอง
อุ้ยพี่ปล่อยผมพี่พี่ปล่อยผม ปล่อยผมพี่
พี่ปล่อยผมละ
แฟนเก่าเบี้ยวหนี้
ปล่อยผม
จะให้หลอกผู้ชายอย่างไอ้เพชร
แฟนเก่าเบี้ยวหนี้
เราต้องรู้ทุกคำพูดและความคิดของมันโดยการอ่านปาก
ที่เพชรรักพี่หนกมากขึ้นทุกวันทุกวัน ก็เพราะพี่หนกใจกว้างใจดีเหมือนน้ำทะเลเลย ไอ้เพชรมันชอบหลอกเงินผู้หญิง เราใช้จุดนี้แหละเป็นแต้มต่อ
แต่เราต้องหาทีมช่วย คนแรก สาวใหญ่ ลูกไฮโซ เสน่ห์แพรว
แคชเชียร์เช็คของเพชรเนี่ยอยู่บนห้อง เดี๋ยวคืนนี้ค่อยไปเอาเนาะ
เฮ้ย
ๆ สมาชิกแก๊งคนที่สอง
พี่ชายพี่เอง ชื่อโจร
โจรภาษาอังกฤษเหรอ
เผือกก็มา
ไทยนี่แหละ ขโมยขโจรน่ะ
<laughs>
กันออกมาจาก
ตัวฮาตัวฮา
หมาป่าอย่างไอ้เพชรที่มันคิดแต่จะเข้าไปขย้ำแกะ
ไม่คิดระแวงหรอว่าแกจะหลอกมันหรือเปล่า
น้องโง่มากเลยเนาะที่โดนผู้ชายหลอก
อย่างว่านะคนอยู่ในสนามจะไปอ่านเกมออกได้ยังไง
แล้วอย่างพี่ไว้ใจได้ใช่ไหม
นี่ แหมยังหล่อ โอ้โห romance อะ โรแมนติกอะ ก็เป็นสไตล์ถนัดของ จี ดี เอช เลยนะ แล้วลุคณเดชน์นี่น่าสนใจมากเลยอะแปลกๆ
เราจะใช้โรงแรมนี้เป็นที่หลอกไอ้เพชร เดี๋ยวเราไปคุยกับผู้จัดการกัน สวัสดีครับ
<laughs> เต๋อ
ชื่อจริงคือเสกสรรสร้างสวนเสือ
เต๋อมา โอ้ย
เรียกพี่แซมหรือแซมสันก็ได้ตามสะดวก
น้ำลายกระชอก น้ำลายกระชอก <laughs> เออน่าจะเป็นแขกรับเชิญนะฮะ อ้าวจบแล้วนะฮะสำหรับตัวอย่างอ้ายคนหล่อลวงนะครับนี่เป็นตัวอย่างแรกนะครับซึ่งต้องบอกว่าความรู้สึกหลังจากที่ดูตัวอย่างนี้รู้สึกว่าตามสไตล์ จี ดี เอช เลยครับตัวอย่างจะไม่ค่อยปล่อยของอะไรมากนักนะ จะแบบว่าเหมือนแบบกักไว้อะให้เราไปดูในโรงอะแต่เรารู้อยู่แล้วว่าหนังแม่งดีอะไรประมาณนี้คิดเหมือนกันไหมตัวอย่างเขาจะแบบว่าเอ้ยไม่ค่อยดึงดูดไม่ค่อยปล่อยของอะไรมาหมดอะ แม้แต่เนื้อหาเนื้อเรื่องเนี่ยถ้าคนไม่ได้อ่านเรื่องย่อก่อนเนี่ยดูเนี่ยก็งงเหมือนกันนะว่าหนังเกี่ยวกับอะไรนะครับจะรู้แค่ว่าเฮ้ยมันเหมือนแบบณเดชน์เนี่ยโดนรับจ้างให้ไปทวงหนี้จากแฟนเก่าของใบเฟิร์นอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแบงค์อ่ะจะต้องตั้งทีมงงทีมงานมาเป็นแบบกระบวนการเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งน่าจะวุ่นวายตรงนี้นะครับน่าจะมีความน่าสนใจตรงนี้นะครับอารมณ์เรื่องนี่โอ้โหเหมือนตั้งทีมคล้ายๆในเรื่องฉลาดเกมโกง The Series เหมือนกันนะแต่เนี้ยมาแปลกนะฮะทวงเงินจากแฟนเก่าอ่าถามว่ารู้สึกยังไงกับตัวอย่างนะถ้าในแง่ตัวอย่างนะเอาแค่ตัวอย่างยังไม่ใช่หนังนะผมว่าตัวอย่างที่ดูมาเนี่ยก็ยังรู้สึกว่าเฉยๆนะครับถ้าไม่ได้มีโลโก้ จี ดี เอช หรือไม่ได้มีนักแสดงดังๆเนี่ยผมว่าจะดูเฉยๆไปเลยนะครับจาก การตัดต่อของตัวอย่างออกมาให้เราได้ดูแบบนี้นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอย่างที่ผมบอกผมว่าดีอยู่แล้วแต่ตัวอย่างมักจะเป็นแบบนี้ประจำครับหนังเรื่องนี้นะครับจะได้ผู้กำกับอย่างคุณเมธราธรนะฮะชื่อนี้ก็ขายได้อยู่แล้วนะครับอย่าง I Fine Thank You Love You อย่าง เอ ที เอ็ม เออรัก Error บ้านฉันตลกไว้ก่อนพ่อสอนไว้โอ้ยเขาเป็นผู้กำกับที่เรียกได้ว่ามีฝีมือนะครับแล้วดูจากสามชื่อเรื่องนี้เน้นๆเนี่ยเฮ้ยผมชอบทุกเรื่องนะ ไม่มีหนังเรื่องไหนไม่ชอบนะครับเรียกได้ว่างานดีแล้วก็ไว้ใจได้เลยแหละครับโดยนักแสดงเนี่ยนอกจากณเดชน์คุกิมิยะนะแสดงเป็นพระเอกทาวเวอร์ใบเฟิร์นพิมชนกแบงค์ทิติที่น่าสนใจเลยก็ยังมีคุณแหม่มคัทลียาแม็กอินทอชนะครับนักแสดงวัยเก๋านะฮะที่มาแสดงร่วมด้วยเป็นครูนงนุชนะฮะมาร่วมในกระบวนการในการหลอก เพชรแบงค์ทิติเอาเงินคืนนะครับแล้วก็คุณเผือกนะครับพงศธรเนี่ยโอ้โหคนนี้ไม่ได้แสดงหนังแบบเป็นตัวเด่นตั้งแต่มิสเตอร์เฮิร์ตมือวางอันดับเจ็ดแล้วนะเห็นในโปสเตอร์เนี่ยออกมาในทางแบบว่าคนคิดแผนวางแผนออกไปในทางเด็กเนิร์ดอยู่นะเนี่ยจากการแต่งตัวแล้วน่าจะเป็นมันสมองในทีมนะฮะ เอาจริงๆเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปถ้าแบบเรามาวิเคราะห์จากในแค่ตัวอย่างเนี้ยยังไม่รู้นะว่ายังไงเดี๋ยวลองอ่านเนื้อเรื่องย่อให้ฟังนิดนึงนะอาจจะประมวลผลได้เพิ่มนะโดยอ้ายคนหล่อลวงเนี่ยเรื่องย่อนะทาวเวอร์ณเดชน์คุกิมิยะนักต้มตุ๋นคอเซ็นเตอร์สุดแพรวๆที่ดันพลาดท่าถูกอีนาใบเฟิร์นพิมพ์ชนกอดีตสาวแบงค์สุดเพี้ยนที่จับไต๋ได้ อีนาจึงยื่นข้อเสนอเพื่อแลกกับการไม่แจ้งตำรวจจับนั่นคือการให้ทาวเวอร์คิดแผนต้มตุ๋นเพชรแบงค์ทิติแฟนเด็กที่หลอกให้อีนาเปย์ค่าเทอมหลายแสนแล้วชิ่งหนีจนอีนาเป็นหนี้ท่วมหัว เอ้าซะอย่างนั้นนะใบเฟิร์นโดนหลอกเหรอภารกิจถูกยกระดับเมื่อทาวเวอร์ตัดสินใจเปลี่ยนแผนจากต้มเงินแสนเป็นตุ๋นเงินล้านงานนี้จึงต้องหาผู้ร่วมทีมอย่างครูนงนุชคัทริยาแม็กอินทอสครูสมัยประถมของอีนาที่ต้องปลอมตัวเป็นนักธุรกิจสาวและพี่โจรคุณเผือกพี่ชายของทาวเวอร์มิจฉาชีพรุ่นเก่าที่เข้าออกคุกเป็นว่าเล่นแต่เริ่มแผนลวงได้ไม่ทันไรอีนากลับหวั่นไหวกับสิบแปดมงกุฎสุดหล่ออย่างทาวเวอร์เหมือนชีวิตวนกลับมาเจอ flashback เหมือนจะเป็นโชคร้ายของอีนาที่ต้องมาเจอกับผู้ชายหล่อลวงภารกิจหลอกเงินต้องเดินหน้าแต่อีนาจะห้ามใจไม่ให้รักนักต้มตุ๋นไหวหรือไม่อ๋อเรื่องราวก็เป็นประมาณนี้นี่เองครับความสนุกอยู่ตรงนี้ว่าแบงค์ทิติหรือว่าเพชรเนี่ยจะโดนหลอกให้เงินพวกแก๊งนี้หรือไม่เขาจะเอาเงินคืนได้สำเร็จไหมและก็ความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือ อีนาหรือว่าใบเฟิร์นพิมชนกเนี่ยดันไปหลงรักทาวเวอร์ก็คือณเดชน์อีกครับเรื่องราวก็มีทั้งรัก ทั้งหล่อทั้งลวงโอ้โหมันมีหลายแง่มุมนะเนี่ยน่าจะสนุกสนานนะครับอืมยังไงก็รอดูนะสามธันวานี้ ไม่น่าจะผิดหวังอะไรครับสำหรับผมนะที่เป็นไฮไลท์ของตัวอย่างเรื่องนี้หรือว่าหนังเรื่องนี้จริงๆเนี่ยที่สังเกตเลยนะผมว่าน่าจะเป็น character แล้วก็ look ของณเดชน์นะที่ดูค่อนข้างแปลกตาจากที่เคยได้เห็นในละครทีวีหรือว่าภาพยนตร์ที่เคยดูมานะบทที่เขาได้รับเนี่ยออกจะไปในทางสายทะเล้นสายเจ้าเล่ห์หน่อยนะครับด้วยความที่เป็นคนขี้ลวงขี้หลอกนะซึ่งตรงนี้น่าจะเป็นอะไรที่แปลกใหม่กับบทของณเดชน์นะดูดิจากการแต่งกายทรงพงทรงผมอะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะแบบขายได้แล้วเนาะแปลกตาดีครับ เต๋อนี่น่าจะเป็นแขกรับเชิญนะครับไม่น่าจะมีบทบาทเด่นอะไรนะน่าจะมาฉากเดียวนะ เดานะเดาเพื่อนๆล่ะรู้สึกยังไงกับตัวอย่างนี้อืมถ้าให้คะแนนเนาะเออเกือบลืมให้คะแนนถ้าให้คะแนนนะผมให้ไปก่อนเลยสัก ผมให้สักสามเต็มห้าแล้วกันนะอืมประมาณนี้ครับ เพื่อนๆล่ะให้กันกี่คะแนนตัวอย่างนี้ลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับก่อนจะลาจากกันไปขอขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยที่โดเนทมาเป็นกำลังใจครับคลิปนี้นะครับมีคุณสุริรัตน์แก้วพินิจนะครับสนับสนุนเข้ามายี่สิบบาทนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับที่สนับสนุนเข้ามาครับชอบคลิปอย่าลืมกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์บ้างนะครับกดกระดิ่งไว้นะฮะ มีอะไรก็เข้ามาคุยเรื่องหนังสนุกๆกันได้เหมือนเดิมครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ ใครมันเลื่อยเลยแถวนี้วะ